สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่สำคัญสำหรับละครใน สมัยนั้นที่ครูแสดง ที่ได้รับท่าจากคุณแม่ละมุนยมคุปเนี่ย ตอนนั้นแสดงที่ไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ขณะนั้นทีวีเนี่ยยังไม่มีทีวีสีนะคะ เป็นทีวีขาวดำ และตอนที่เล่นนี่คือเข้าเฝ้าท้าวดาหา การแสดงเริ่มจาก อิเหนา ได้จากนางสามนางมาแล้ว แล้วก็มาอยู่พระพลากลางป่า แล้วก็มาลำพึงถึงสามนางค่ะ ท่าที่สำคัญก็คือการรำช้าปี่ใน แล้วก็ออกด้วยนกจาก ท่าก็จะ คำนึงถึงนางทั้งสามว่าได้จากนางมา ซึ่ง อิเหนาเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะต้องไปเจออะไรบ้างในเมืองดาหานะคะ กลวิธีของชุดนี้ก็คือสิ่งสำคัญคือการรำช้าปี่ในค่ะ ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างในกับนอกเนี่ย ท่ามันต่างกันยังไง แล้วก็ ที่สำคัญคือ เอ่อลีลาการรำละครใน ก็จะออกทางละครในที่ ดูแล้วสวยงาม ละเมียดละไมค่ะ ผิดกับละครนอกที่เอาความว่องไวเป็นหลัก ค่ะ ก็จะขอฝากเอ่อเรื่องการ รักษาท่ารำเอาไว้นะคะ เอ่อ คือถ้าเผื่อเราไม่รักษาตอนนี้เนี่ยเด็กรุ่นหลังเนี่ยก็จะไม่ทราบว่าการรำช้าปี่ใน ช้าปี่นอกมันเปลี่ยนมัน แตกต่างกันไหมสำหรับครั้งนี้ก็คือช้าปี่ในก็คือ เน้นเรื่องการ จังหวะที่ ช้าการรำที่ละเมียดละไม แล้วก็ ขอให้ จำเอาไว้ว่าการรำละครในเนี่ยมันมันเน้นความสวยงามเชื่องช้าเป็นหลัก ลีลาด้วยด้วยด้วยลีลาของละครในค่ะ
เมื่อเอ่ เอ่ เมื่อ นั้น เอ่ ย ระ เอ่ยเด่น ระ เด่น เอ่ ย มนตรีนั่นแหละ เอ่ยเรื่องสี ใส หยาด ใน ราต แสน ทวี เอ เอย ทเวทนั่น แหละ ใน วิญญา
ไม่ หลับ แล้วกลับ เอยภาวะ ตื่น
คิด แต่ เอยจะคืนเ อยไปมัน ยาย
อ่านชะนีชมงามเง ยสาม สุดา
จะ ลอย เอยคอยหา เอยทุกคืนวันเอย เมื่อเอ ย ระ เด่น ระ เด่น เอ ย มนตรีนั่นแหละ เอ่ยเรื่องสี ใส หยาด ใน ราช เอ่ย ราตรี แสน ทวี แสน ทวี เอ เอย ทเวทนั่น แหละ ใน วิญญา เอ อ ไม่หลับ เง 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 เงยแล้วกลับ เออ เง เงยภาวะ ตื่นเง ย เออ ปานชะนี เง เง เงยชมงามเออ เอยสามสุดา เง ย เออ เวลาดึก เดือนตก เออ เอย นกร้อง ระวังไพร ไก่กอง เอย ราชันขัน เออ เสียงดูว่าว เอยเรา ร้องเออ เอยเรียกหา กัน เอย ฟังวัน ว่าเสียง เอย สามวัย
สำหรับชุดนี้ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ในเพลงช้าปี่ในและเพลงหลุ่ม มันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วคือเราใช้ช้าปี่ในและ นกจาก สำหรับนกจากเนี่ยใช้ในการเรียนการสอน สำหรับเพลงหลุ่มนี่สมัยที่คุณครูเป็นผู้แสดงเอง ที่ทีวีสีช่องสี่บางขุนพรหมนะคะเมื่อประมาณห้าสิบห้าปีที่แล้วใช้เพลงหลุ่มช้าปี่ในแล้วออกด้วยเพลงหลุ่ม ถ้าสำหรับท่าที่ ได้รับการ ถ่ายทอดจากคุณแม่ละมุนยมคุปค่ะตั้งแต่สมัยห้าสิบกว่าปีที่แล้วค่ะแต่การแสดงที่มีชาปีในและเพลงหลุมเนี่ยไม่ค่อยได้แสดงนะคะ ก็จะฝากไว้ด้วยว่าอยากให้รื้อฟื้น ในชุดที่ คุณแม่ได้สร้างสรรค์มา ให้ อยู่กับพวกเรา ให้ได้รับท่ารำจากคุณแม่ไว้ต่อต่อหน่อยนะคะ